รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ AutoLike ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ สิบสี่ ค่ะ และอยู่กับน้องแอมจิดาภาอารีธาน วันนี้นะคะแอมพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอยู่ที่ร้าน The Best Cafe and Restaurant ค่ะ ตั้งอยู่ย่านลำลูกกาคลอง หก จังหวัดปทุมธานี คุณผู้ชมคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านบรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างขวางแบบนี้ มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟก็มากันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้รายการ AutoLike ที วี น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้างมาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Like Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะกับ Auto Like Event พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ รวมไปถึงการเปิดตัวค่ะ ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้มีการเปิดตัวอะไรบ้าง ห้ามพลาดนะคะ ในช่วงของ Auto Like Knowledge ค่ะ เทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ ทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งช่วงที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามกันมากๆเลยก็คือ Auto Like on Tour วันนี้พี่นกศักดิ์นรงค์ค่ะ อยู่กับเจ้าแมวเหมียวนะคะ ตัวแรงอย่าง Ora Good Cat รุ่น จี ที ค่ะ ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New MG สาม Hybrid Plus อิสระ Plus Well
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงงานคาร์โชว์งานแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคืองาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะพี่นก
ครับผม
เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมว่าในครั้งนี้งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก จะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สถานที่นะ สถานที่คือเขาจัดที่อาคาร Challenger Hall นะครับ หนึ่งถึงสาม แล้วก็ Exhibition Hall Impact เมืองทองธานีนะครับ โดย ในส่วนของรถเนี่ยถ้าเกิดเราไล่แบรนด์เนี่ยนะครับเยอะมากนะครับมีทั้งรถญี่ปุ่นรถ
อืม
รถยุโรปนะครับรถอเมริกันรวมถึง รถจีนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีรถแบรนด์ใหม่ ที่ไม่เคยออกงานคาร์โชว์เลยเนี่ยอย่างน้อยก็ สามถึงห้า แบรนด์นะครับแล้วก็จะมีรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวเนี่ยอีกกว่า
ค่ะ
สิบ รุ่นนะครับซึ่งทางผู้จัดเนี่ยนะครับทางบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเนี่ยก็ประมาณการในส่วนของยอดจองยอดขายเนี่ยนะครับอยู่ที่สักประมาณ ห้าหมื่น คันนะครับเท่าพอๆกับปีปีที่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งที่ผมบอกว่ามีทั้งหมด รถแบรนด์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะเป็นทั้งรถเครื่องยนต์สันดาปภายในไฮบริด Plug-in Hybrid นะครับแล้วรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างๆนะครับที่จะนำเข้ามาสู่ในงานนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของแคมเปญเนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายรวมถึงแคมเปญสำหรับผู้ที่ซื้อรถนะครับผู้ที่ซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะ
อืม
สามารถได้รับแคมเปญที่ทางผู้จัดเนี่ยมอบให้ครับคุณผู้ชมครับผม
เพราะฉะนั้นค่ะพี่นกรายละเอียดต่างๆนะคะในปีนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนั้นค่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะกับคุณจาตุรนต์โกมลมิตรค่ะรองประธานจัดงานบางกอก International Motor Show ไปพบกันเลยค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่พื้นที่ในฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามเนี่ยเราเป็นพื้นที่สำหรับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าของ Accessory เนี่ย เราต้องขยายไปที่ ที่ฮอสี่ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพราะปีนี้เนี่ยก็เป็นปีแรกนะครับที่ทั้งบริษัทรถยนต์นะครับที่มาจากทางยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็เมืองจีนเนี่ยมากันถึงตั้ง สี่สิบเอ็ด บริษัท แล้วก็ได้นำสิ่งที่ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ ได้มาให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสได้ชมทาง บี วาย ดี เองนะครับ เขาก็มีเซอร์ไพรส์ รถที่ลุยน้ำนะครับ จะมาโชว์ในประเทศไทย นี่แหละครับจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเอามาโชว์ให้เห็นว่ามันทำได้หรือเปล่ารถไฟฟ้าครับ
ขอขอบคุณคุณจาตุรนต์โกมลมิตรเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกสังนรงค์มากๆในช่วงของ Auto Life Society ขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life ที วี กันต่อเลยค่ะ
ออโต้ไลค์ อีเวนต์
กลุ่ม ISUZU ในประเทศไทยนำโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัดพร้อมด้วยคุณวิจิตรสดสะอาดผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตเก้าจังหวัดระยองร่วมส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในโครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตต่อเนื่องเป็นแห่งที่ สี่สิบสี่ ให้แก่โรงเรียนวัดพวงนิมิตรอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่นักเรียนบุคลากรและคนในชุมชน นอกจากนี้ในปีนี้ ISUZU ได้เพิ่มอุปกรณ์พิเศษในกระบวนการผลิตน้ำดื่มสะอาด โดยการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของ ISUZU ในเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของ ISUZU รวมทั้งการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลไทยในการใช้พลังงานจากทรัพยากรทดแทน และยังช่วยลดค่าไฟฟ้าของโรงเรียน ตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจวิถี ISUZU นั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนา ตามแนวคิดของ ISUZU ISUZU Trust Buddy ISUZU เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยครับ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเรามีการเพิ่มการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษนะคะในกระบวนการผลิตน้ำดื่มสะอาดของโรงเรียนนะคะนั่นก็คือระบบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของ ISUZU นะคะในเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality ค่ะรวมทั้งช่วยโรงเรียนนะคะในการประหยัดค่าไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ซูหยิน แถลงข่าวเปิดเผยทิศทางและแผนการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย หลังจากช่วงทศวรรษแรกมียอดขายสะสมรวมกว่า สองแสนสองหมื่น คัน โดยประกาศเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กับการขึ้นครองส่วนแบ่งการตลาดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมุ่งก้าวสู่ top five ในตลาดยานยนต์ไทยภายในทศวรรษที่ สอง ผ่าน สี่ กลยุทธ์หลักเตรียมส่งรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดรุ่นใหม่เพิ่ม portfolio ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเดิมด้วยพรีเมียม อี วี New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ รวมถึง บี เอส ยู วี New MG เอส ไฟว์ อี วี ที่จะเปิดตัวในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นี้ สำหรับ New MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ มาพร้อมกับคอนเซปต์ขับเคลื่อนตัวตนบนความเป็นตัวเอง I am who I am ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แปดร้อยสอง นิวตันเมตร พร้อมด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับแรงดันไฟฟ้าสูงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ วิ่งได้ระยะทาง หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี มีด้วยกัน สอง รุ่นประกอบด้วยรุ่นพรีเมียม Two Wheel Drive ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Performance All Wheel Drive ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ดอกเตอร์ณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม คุณณัฐิยา เนตยสุภา อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม คุณสุรภูมิอุดมวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเป็นเกียรติภายในงานฉลองความสำเร็จ โครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชนไทยสู่ความยั่งยืน ณ TOYOTA อะไลฟ์บางนา สำหรับบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ริเริ่มโครงการ TOYOTA ธุรกิจชุมชนพัฒน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา โครงการ TOYOTA ธุรกิจชุมชนพัฒน์ได้มีส่วนเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจชุมชนในลักษณะของการเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ ในการเข้าไปช่วยเหลือปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินธุรกิจชุมชนไทยไปแล้วทั้งสิ้นถึง สามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ ซึ่งส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในด้านต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ ยู โอ บี Live ที่ศูนย์การค้า M Sphere นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเปิดตัวรถในกลุ่มของ บี เอส ยู วี นะครับ Mitsubishi X-Force ครับ วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาที่งานเปิดตัวนะครับ และไปพบกับรายละเอียดของงานเปิดตัวและรายละเอียดของรถกันครับ สำหรับงานเปิดตัว All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี นั้นมีคณะบริหารจากบริษัท Mitsubishi Motors Corporation นำโดยมิสเตอร์มาซาฮิโร่ อิโตะ Chief Product Specialist และมิสเตอร์นาโอกิ อากิตะ Program Design Director พร้อมด้วยมิสเตอร์เรียวอิจิ อินาบะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และคุณสาโรจน์ มะอาจเลิศ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ สายงานขายและบริการหลังการขาย บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัด มาร่วมให้ข้อมูลถึง Subcompact เอส ยู วี Full Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ต่อสื่อมวลชน โดยนับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ประกอบในประเทศไทยที่โรงงานแหลมฉบังจังหวัดระยอง ซึ่งก็คือโรงงานที่ประกอบ Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross นั่นเองครับ โดย All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี ได้รับการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Silky and Solid แนวคิดการออกแบบใหม่จาก Mitsubishi เรียบหรูแต่ทรงพลัง ด้วยไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี และไฟท้าย แอล อี ดี สีสโมกจัดเรียงเป็นรูปตัวที เสริมให้เห็นถึงความกว้างและความรู้สึกมั่นคงของตัวรถ ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วดีไซน์สวยงาม ภายในออกแบบโดยใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ประณีตในทุกรายละเอียด มาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันที่จะช่วยสร้างสุนทรียภาพให้คุณตลอดการเดินทาง All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี มาพร้อมประสบการณ์การขับขี่ Mitsubishi Emotion ซึ่งเป็นการผสาน สาม เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมของ Mitsubishi ได้แก่ ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid Generation ใหม่ล่าสุด ขุมพลังงานประกอบด้วยเครื่องยนต์รหัส สี่ เอ เก้าสิบสอง ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังรวมออกมาที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ขณะที่โหมดการขับขี่มีถึง เจ็ด รูปแบบหรือ เซเว่น Drive Mode ไม่ว่าจะเป็น Normal หรือถนนทั่วไป Wet หรือถนนเปียก Gravel ถนนลูกรัง Tarmac ถนนลาดยาง Mud ถนนโคลน และอีก สอง ทางเลือกพลังงานทั้งชาร์จ โหมดการชาร์จ และ อี วี Priority โหมดพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถเลือกเปลี่ยนโหมดการขับขี่ด้วยตนเอง ผสานการทำงานกับระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้ง Active Yaw Control หรือ เอ วาย ซี แบบ All Wheel Control รวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย Diamond Sense ที่จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือ เอ ดี เอ เอส ที่จะตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านการทำงานที่แม่นยำของกล้องเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ครบครัน โดยมีจำหน่าย สาม รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น Ignite ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีสีภายนอกให้เลือก สาม สีได้แก่ สีขาวมุก สีเงินและสีเทา รุ่น Ultimate ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท มีสีภายนอกให้เลือกสี่สีได้แก่ สีขาวมุก หลังคาดำ สีเงิน สีเทา และสีดำ และรุ่นท็อป Ultimate X ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีสีภายนอกให้เลือก ห้า สีได้แก่ สีขาวมุกหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ สีเหลืองหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ และสีดำ มาพร้อมการรับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานสูงสุดถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง พร้อมด้วยโปรโมชั่นในช่วงเปิดตัวอีกมากมายครับ
เชื่อว่า Product ใหม่ X-Force เนี่ยถ้าตัดสินใจจองวันนี้นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจพิเศษในเรื่องของบัตรกำนัลนะครับจากเครือโรงแรมเซ็นทารานะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ Mitsubishi เราจะมีโปรแกรม Mitsubishi Primary นะครับมูลค่าสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับแบตเตอรี่เองนะครับรับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง ในช่วงเปิดตัวนี้นะครับตัว X-Force Hybrid นะครับก็จะมีแพ็กเกจการบำรุงรักษา ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ X-Force เป็น เอช อี วี เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนครับ
Auto Like Knowledge.
MAZDA แนะนำ Sport Roadster แบรนด์ไอคอนเจ้าของตำนานความสนุกสนานในการขับขี่ New MAZDA เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ thirty-fifth Anniversary Edition ที่ผลิตขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบห้า ปีของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ได้รับการตกแต่งอย่างประณีต มอบความสปอร์ตสไตล์คลาสสิก แฝงด้วยความสปอร์ตทุกรายละเอียด มาพร้อมความพิเศษกับสีภายนอก Artisan Red Premium เอกสิทธิ์เฉพาะ MAZDA ภายในตกแต่งด้วยหนังสีพิเศษ Sport Tan สะท้อนความพิเศษยิ่งขึ้นด้วยสัญลักษณ์รุ่นพิเศษ thirty-fifth Anniversary Edition พร้อมด้วย Serial Number บ่งบอกความพิเศษที่ผลิตขึ้นจำนวนจำกัด พร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สองร้อยห้า นิวตันเมตร วางราคาจำหน่ายที่ สามล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท และแคมเปญพิเศษช่วงเปิดตัวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง MAZDA Premium Insurance และฟรีโปรแกรมคุ้มครองและดูแลรถ ห้า ปีหรือ MAZDA Ultimate Service พร้อมเปิดโอกาสให้แฟนพันธุ์แท้ชาวไทยจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ผู้จำหน่าย MAZDA ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากปลายปีที่ผ่านมานะครับค่าย NISSAN ประเทศไทยนะครับได้นำเข้าแล้วก็เปิดตัว NISSAN เซเลน่าขุมพลังไฮบริดนะครับ มาถึงวันนี้นะครับ NISSAN ประเทศไทยนะครับก็ได้เปิดตัว NISSAN เซเลน่าขุมพลัง e-Power นะครับในรหัสตัวถัง ซี ยี่สิบแปด นะครับที่สำคัญก็คือขุมพลังของเขาคือเป็นการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับรายละเอียดของรถคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับและที่สำคัญอีกอย่างคือเขาจะมีการเปิดตัวเปิดราคาในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ในงานบางกอก International Motor Show ครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของเครื่องยนต์ขนาด
ครับ
หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ รหัส เอช อาร์ หนึ่งสี่ ดี ดี อี
ครับผม
อ่านะครับ
แรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยคือ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับแล้วก็
อ่านะครับ
แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขามีหน้าที่ปั่นไฟป้อนให้กับ
ครับ ปั่นไฟอย่างเดียว ปั่นไฟอย่างเดียว
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด
ใช่
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผม
แล้วก็เครื่องยนต์สามสูบเองนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้สี่สูบนะสามสูบเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จ่ายเชื้อเพลิงแบบ direct injection
ครับผม
นะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
ครับผม
แรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร
ครับผม ช่วงนี้มาดูรายละเอียดภายนอกและภายในกันพอสมควรกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
อ่าโอเค ต้องบอกว่าดีไซน์เขาเนี่ยมาในรูปแบบใหม่เรียก V-Motion Gen ใหม่ เขามีสีที่เป็น two-tone เนี่ย
ครับสองสี
สองสีก็คือขาวหลังคาดำแล้วก็น้ำเงินหลังคาดำ
หลังคาดำ
ส่วน monotone จะมีสี่สี
ครับ
ขาวเทาเงินแล้วก็ดำจะบอกว่าช่วงปีนี้นะ ถ้าใครซื้อนะ คุณจะได้ Make in Japan
เออเออเพราะรถคันนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นตัว
นะ ญี่ปุ่น ครับ
ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะครับผม
มามาเลเซียใช่
จุดที่น่าสนใจคือการออกแบบเนี่ยเรามองไปเนี่ยจะมีความอลังการมากแต่ปุ่มเขาน้อย
ครับ อืม
ปุ่มเขาน้อยก็คือเขาจะทุกอย่างเขาจะมารวมอยู่ในจอสองจอนี้ผมดูเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเขาเป็น gloss black ก็สวยงามนะแล้วก็
นี่
มีตรงใช่ครับตรงนี้เจ๋งเลย
มีภาษาไทยด้วย นะครับเออนะ เพราะว่านานๆทีจะเห็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นมีภาษาไทยมาให้
เขาอัพอัพเวอร์ชันเป็นภาษาไทยแน่นอนครับเพราะว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวบาง
ครับ
บางท่านเนี่ยยังถนัดกับภาษาไทยอยู่ก็สามารถรองรับได้นะครับประมาณนี้นะนะครับ
อืม คือใช้งานง่ายขับง่ายมองมองสบายตา
อ่าฮะ
อ่านะครับ นกสนใจไหม
ผมชอบรถเอ่อ
ชอบ ชอบอะไร
ชอบรถคันนี้รถรถสไตล์นี้นะครับมันเหมาะสำหรับครอบครัวนะเราเดินทางกันเป็นครอบครัววันที่
อืม อ๋อ
ยี่สิบสี่มีนาคมในงานบางกอก
ครับ
International Motor Show นะครับไปดูกันว่า
อืม
รถคันนี้เปิดราคาออกมาจะเท่าไหร่แล้ว
happy กันไหม
จะลูกค้าจะให้ความสนใจขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ
อ่า ใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออโต้ไลค์ ที วี ออโต้ไลค์ทีวี
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายด้วยช่วงของ Auto Light on Tour พี่นกศักดิ์นรงค์อยู่กับเจ้าแมวเหมียวตัวแรงของเราเลยค่ะ อย่าง Ora Good Cat รุ่น จี ที ไปชมกันเลยค่ะ
ออโต้ไลค์ ออนทัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเราเดินทางด้วย รถ แมวเหมียวพลังงานไฟฟ้าขาซิ่งนะครับนี่คือ จี ดับเบิลยู เอ็ม Ora Good Cat จี ที นะครับและสำหรับคันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับจาก หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลงไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับนะวันนี้นะครับราคาขายของเขาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหรือ แปดแสน ต้นๆนะครับและวันนี้นะครับเราจะเดินทางด้วยแมวเหมียวไฟฟ้าขาซิ่งคันนี้นะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดปทุมธานีครับเป้าหมายของเราคือ Zoo Garden River เอทนะครับซึ่งเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมๆนะครับที่มีสัตว์ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับรูปแบบการเดินทางรายละเอียดของสถานที่ที่เราไปรวมถึงรถคันนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Auto Light on Tour ครับ ก็ขับรถพักเดียวนะจากบ้านที่ลาดปลาเค้านะครับมาถึงที่รังสิตนครนายกคลองแปดจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นะครับก็ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงเศษๆนะครับระยะทางก็อยู่ประมาณสัก เกือบเกือบห้าสิบกิโลเมตรนะครับก็มาถึงที่ Zoo Garden River เอทนะครับซึ่งถือว่าเป็นสวนสัตว์เอกชนที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตามเอกสารที่เมื่อกี้ดูนะครับก็ถือว่าภายในเนี่ยจะมีสัตว์ป่าต่างๆให้ชมมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของ Zoo Garden River เอทแห่งนี้นะครับก่อนที่จะออกมาพูดคุยกันถึงบทสรุปของ Ora Good Cat จี ที คันนี้ครับคุณผู้ชม มาที่บทสรุปของ Ora Good Cat และ Ora Good Cat จี ที นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ประกอบในประเทศไทยนะครับแน่นอนครับในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับเหมาะสำหรับแฟนๆที่เป็นทาสแมวเนี่ยเห็น Ora Good Cat แล้วก็ Ora Good Cat จี ที เนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบนะครับดังนั้นไม่แปลกที่ยอดขายของเขาเนี่ยถึงปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับซึ่งนอกจากเรื่องของดีไซน์เรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับเรื่องของระดับราคาในวันนี้เนี่ยเขามีความน่าสนใจมากๆครับโดยในส่วนของ Ora Good Cat รุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra นะครับซึ่งเป็นขุมพลังที่ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อย สี่สิบสาม แรงม้า สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางการวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ระดับราคาของเขาเนี่ยคือที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เขามีโปรโมชั่นลดลงไปถึง สองแสน นะครับ คืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นั่นคือในส่วนของ Ora Good Cat เวอร์ชันธรรมดานะครับ แต่สำหรับ Ora Good Cat ตัว จี ที นี่นะครับไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คือนอกจากระดับราคาที่เขาเซ็ตไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ วันนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับลดลงไปถึง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ระดับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เรียกว่า แปดแสน ต้นๆนะครับ คุณได้ขับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ กับพละกำลังที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะทางการวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แน่นอนครับ ถ้าใช้จริงเนี่ยอยู่สักประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต้นๆนะครับ ผมถือว่าโอเคกับการใช้งานนะครับ ได้รถที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า มีความน่ารักตะมุตะมิ แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตผสมผสานเข้ามานะครับ ถือว่า Ora Good Cat จี ที นะครับ ตอบโจทย์ของคนที่รักแมวแล้วก็ต้องการความแรงครับคุณผู้ชมครับ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์ทีวี
โอ้โห คุณผู้ชมคะ นี่คือบริเวณโซนด้านหน้าค่ะ ของร้าน The Best Cafe and Restaurant ค่ะ ตั้งอยู่ย่านลำลูกกาคลอง หก จังหวัดปทุมธานีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่ดูรายการอยู่แล้วอยากมา Search Google Map พิมพ์ว่า The Best Cafe and Restaurant กันได้เลยค่ะ แต่ความพิเศษในวันนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้องแอมนะคะ ยังมีบัตรงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก มาแจกค่ะ เน้นย้ำนิดนึงนะ วันนี้แจกอีกหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชม กติกาค่ะ เพียงแค่ช่องทางที่หนึ่ง เขียนจดหมายส่งมาตามที่อยู่ของรายการที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ กับช่องทางที่สองค่ะ แพลตฟอร์มออนไลน์ของเราทุกแพลตฟอร์มสามารถ inbox มาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ AutoLike ที วี Youtube ค่ะ AutoLike ที วี Channel เว็บไซต์ autoliketv dot com แล้วก็ TikTok AutoLike ที วี ใครนะคะที่ inbox มาว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะ เราก็แจกอีกหนึ่งสิทธิ์ก็สองรางวัลเช่นกัน และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆของรายการ AutoLike ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ สิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมคุณผู้ชมคะ สัปดาห์หน้าเจอกันกับเทปพิเศษที่เรานะคะ จะไปเก็บภาพบรรยากาศแบบเจาะลึกโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆ แล้วก็การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ